นิทานเรื่องคิดก่อนพูด เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า มังกรทอง คือผู้ชายคนหนึ่งที่ตามจีบน้องไข่มุกอยู่ แล้วหลังจากนั้นสักพักพวกเขาก็เป็นแฟนกัน แล้วระหว่างที่พวกเขาเป็นแฟนกันนั้นเอง พวกเขาสัญญากันว่าจะไม่นอกใจกัน โดยมุกพูดขึ้นมาก่อนว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจเนี่ย ขอให้ฝ่ายนั้นน่ะ ไม่เจอความรักที่ดีต่อไปเลยนะ มังกรทอง รับคำสัญญา แต่แล้ววันหนึ่ง ไข่มุกได้เจอผู้ชายคนใหม่ที่ตนเองถูกใจ จึงแอบคบซ้อนโดยที่มังกรทองไม่รู้ หลังจากนั้นไข่มุกก็ตัดสินใจไปบอกความจริงกับมังกรทอง มังกรทองเสียใจมากที่น้องไข่มุกนอกใจ มังกรทองอ่ะเลยพูดขึ้นมาว่า
เธอพูดอะไรไว้ คงจำได้สินะ
และเขาก็จากไป ผ่านไปไม่นาน ผู้ชายคนใหม่ของไข่มุก ก็นอกใจมุก เหมือนที่มุกนอกใจมังกรทอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรคิดก่อนที่จะพูดอะไร และควรเป็นคนรักเดียวใจเดียว ไม่เจ้าชู้ ไม่ทำร้ายคนที่เรารักด้วยการนอกใจ